โอเค สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ C-Penix Channel อีกนะครับผม มากับ EP ที่ 2 กับเกม SplinterLands นะครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารที่ ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ สะเทือนใจสำหรับคน เติมเครดิตเพื่อซื้อ ของ quest นะครับ อย่างที่ C ได้บอกไปใน คลิปที่แล้วนะครับว่าเราสามารถหา รายได้จากเกมนี้ได้ นะครับ บางคนนี่ถึงกับขั้นเล่นวันเดียวคืนทุนครับ แต่ว่าหลังจากนี้ไปนะครับ จะไม่ได้เป็นอย่างนั้นอีกแล้วนะครับผม มันเพราะอะไรนั้น เอาตามไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยซีจะพาไปดูเลยนะครับ ตอนนี้ ปกติ Poison นะครับ Poison ขวด quest นะครับ สามารถซื้อด้วยเครดิตได้นะครับ ประมาณ 750 เครดิตนะครับ ตอนนี้ ซื้อไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็เขาบังคับให้เป็นใช้ DEC นะครับในการซื้อนะครับตอน1ขวดยัง 750 อยู่เลยนะครับ ผมว่ามันค่อนข้างสูงไปหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเปิดมาบางทีเราได้แค่100เดียวอะไรเงี้ยครับ มันก็จะน้อยนะครับ แต่ถามว่า มันยังพอ ทำเงินได้ไหม ผมว่าสายฟรีไม่น่ามีปัญหาเนาะใช่ไหมครับ สายฟรีเล่น วันหนึ่งก็ได้อยู่นะครับ วันหนึ่งก็ได้อยู่เนี่ยแต่ก็บางคนแตะหลักร้อยได้ครับ เพราะว่า ดวงล้วนๆอะไรเงี้ยขยันเล่นอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะเรามาต่อจาก part ที่แล้วกัน เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าซีขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาก็ไม่มีแล้วไม่เป็นไรครับ ก็มาแนะนำการเล่นเกมนี้แบบ มือใหม่ เล่นเป็นนะครับ ใครไม่เคยเล่นเกมแนวนี้เล่นเป็นนะครับ จะมาแนะนำครับ แล้วก็ บวกกับพาไปดู quest นะครับว่าทำยังไงนะครับ อันนี้คือ quest นะครับ ที่ซีมีตอนนี้คือให้ใช้ Earth นะครับ ก็คือธาตุใบไม้นี่แหละถ้าคือธาตุดินธาตุอะไรเนี่ยแหละนะครับ ในการต่อสู้นะครับ และก็ ถ้าใครไม่มี quest นะครับ ก็คือ ลงทุนครับ300 บาทนะครับ10 US นะครับ ในการเปิด quest นะครับ อันนี้มันจะได้ตลอดชีพนะครับ จะได้ตลอดชีพนะครับ แล้วก็ใครอยากได้ ถูกกว่านั้นก็ลองกดลิงก์นะครับ ที่ซีทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็กดลิงก์ดูแล้วก็ ลองเข้าไปซื้อดูนะครับ มันน่าจะถูกกว่าเดิมประมาณ 5% มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อ่ะ ทีนี้เราเข้าเรื่องของเราเลยนะครับ ไหนๆมันปรับกด Poison Quest ซื้อไม่ได้แล้วซีก็เล่น ตามระเบียบนะครับ มา อย่างแรกเลยนะครับ ทุกคนสามารถศึกษาการ์ดของตัวเองได้นะครับ โดยการกดไปที่รูป เขี้ยวเนี่ยครับเขี้ยวด้านมุมซ้ายสุดนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างๆนะครับ ผมนี่ครับ View Collection นะครับเรากดเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวซีเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้ก่อนนะครับ จะได้ง่ายๆนะฮะ อ่ะพอเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ นี่คือหน้าตาการ์ดทั้งหมดที่เรามีนะครับ นี่นะครับ โอเคซีจะอธิบายคร่าวๆ เพราะว่าเดี๋ยวของจริงจะต้องเข้าไปดูในการจัดตัว battle นะครับ อ่ะ ธาตุก็จะมีเนี่ยนี่คือธาตุที่มีนะครับ แต่ว่าจริงๆ ถ้าซีมองก็คือมันคือ deck นะครับ deck ธาตุไฟนะครับนี่ก็จะเป็นธาตุไฟทั้งหมดที่มีนะครับ deck ธาตุน้ำนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่คือธาตุน้ำที่มี นะครับ deck ธาตุ ธาตุใบไม้แล้วกันธาตุโลกเนี่ย earth เนี่ยธาตุโลก นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ธาตุชีวิตนะครับ ชีวิตก็จะมีประมาณนี้นะ Undead นะครับ ก็ประมาณนี้ Dragon มังกรนะครับ มังกรเนี่ยมีอันเดียวนะครับ ก็ แบบนี้ ส่วน อันนี้อะไรอ่ะ เป็นกลางนะก็คือการ์ดที่มันจะอยู่กับทุกๆ deck เลยนะครับจริงมันก็มี deck อยู่แค่เท่าประมาณเท่านี้แหละนะครับอ่ะเรามาดูไฟกันก่อนนะครับ ไฟ มี ความพิเศษยังไงนะครับ ไฟ เวลาเราเลือกนะครับเป็น Challenger นะครับ Challenger จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ในธาตุไฟก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะบวก speed ให้กับทั้ง deck เราเวลาเราไปใช้นะครับบวก speed 1ก็คือ speed เนี่ยมีผลในการโจมตีเท่านั้นนะครับผมใคร speed เยอะกว่าก็จะได้เป็นฝ่ายที่ได้ออก อาวุธก่อนนะครับ อันนี้ง่ายๆเนาะ เดี๋ยวพาไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะ บวก พลังโจมตีให้กับ monster ระยะประชิดนะครับ ทีนี้ มันจะมี monster ระยะประชิดนะครับ ระยะไกลแล้วก็เวทนะครับเดี๋ยวซีจะพามารู้จักนะครับ monster โจมตีระยะใกล้นี่ครับแบบนี้นะ รูปเหมือนกงจักรนะครับ อันนี้เลข1ก็คือทำ damage ได้1นะครับแล้วเลข2ก็คือทำ damage ได้2เนาะนะครับ อันนี้ตามตัวเลขเลยปกตินะครับ เมื่อกี้บอกว่า speed นะครับ speed นี่ก็คือ speed นะครับ รูปรองเท้าแล้วก็มีตัวเลขตรงนี้นะครับ อันนี้คือ speed 3ถ้าเราใช้ Challenger ตัวนี้นะครับ มันก็จะบวกอีก1ก็กลายเป็น speed 4ตัวนี้ก็ค่อนข้าง speed สูงเนาะแล้วก็โจมตีได้2นะครับ มาดูด้านขวาบ้าง ด้านขวาก็จะเป็นเลือดนะครับ เป็นเลือดนะ เป็นเลือดนะครับ ส่วนด้านล่างบางตัวมีบางตัวไม่มีคืออะไรนะครับ ก็คือเอฟเฟกนะครับ อันนี้ทุกคนผมแนะนำว่าให้อ่านด้วยนะครับ พยายามอ่านแล้วก็จำมันให้ได้นะครับ ว่าแต่ละสัญลักษณ์มันเป็นอะไรและทำอะไรได้นะครับอ่ะอย่างตัวนี้โอกาสตัวนี้นะครับคือ มันสามารถโจมตี ตำแหน่ง ใดก็ได้นะครับ ที่มีพลังชีวิตต่ำสุดนะครับคือพูดง่ายๆคือมันคือตัวล้วงอ่ะมันคือตำแหน่งตัวล้วงครับโอกาสคือการ ที่ monster ตัวเนี้ยสามารถไปล้วงตัวที่เลือดน้อยๆได้เอาง่ายๆนะครับอ่ะเดี๋ยว ส่วน ตัวนี้เข้าถึงนะครับเข้าถึงคือตัวนี้ต้องอยู่ในตำแหน่งที่2ถึงจะตีได้นะครับโอเคไหมตำแหน่งที่2ถึงจะตีได้นะครับ อ่ะ ทีนี้มาต่อกันกับ รูปเป้าเลยนะครับรูปเป้านี่คือตัวตีไกลนะครับตัวนี้ความพิเศษ ของ monster โจมตีไกลมันคือไม่ว่ามันจะอยู่ตำแหน่ง ไหนมันก็สามารถโจมตีได้มันไม่ต้องมี passive ตัวละครมันนะครับแต่มันจะโจมตีไม่ได้ต่อเมื่อมันอยู่ตำแหน่งที่1นะครับมันอยู่ตำแหน่ง2 3 4 5 6เนี่ยมันตีได้แต่มันอยู่ตำแหน่งที่1มันไม่สามารถตีได้นะครับตำแหน่งที่1คือ ตัวตีไกล ตัวตีขอโทษครับตัวตีใกล้กับตัวตีใกล้เท่านั้นนะครับถึงจะตีได้นะครับไม่งั้นคือเราสมมติว่าอะไรตัวนี้มันขึ้นไปอยู่อันดับที่1คือตัวนี้มันก็ยืนให้เขาตีเฉยนะครับ อ่ะแต่ถ้ายังไม่เข้าใจเดี๋ยวไปเจอแมตช์จริงแล้วจะให้เห็นนะครับ ส่วนสายเวทนะครับสายเวทรู้สึกว่าในเด็กไฟจะไม่มีเวทให้เห็นนะครับ อ่ะไม่เป็นไร ไปที่น้ำกันต่อก่อนนะครับ อ่ะมาดู Challenger ธาตุน้ำกัน Challenger ธาตุน้ำก็จะมีนี่ครับ บวก Attack ให้กับ monster ที่เป็นสายเวทนะครับ Magic Attack เนี่ยแหละนะครับบวก1เข้าไปนะครับนี่คือตัวแรกนะแล้วก็มีอีก1ตัวก็เป็น ลด พลังโจมตีเวทนะครับก็เนี่ยมันก็จะกลับกันเนี่ยแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้นี่คือพลังโจมตีเวทนะครับตัวเวทคือตีไม่สนเกาะนะครับตัวเวทคือตีไม่สนเกาะนะครับเกาะคือเจ้านี่นะครับ เกาะคืออันนี้นะครับรูปโล่เนี่ยนะครับรูปโล่ที่มี1 2อะไรเนี่ยนะครับมันจะไม่สนนะครับมันจะตีเข้าเลือดเลยนะครับ แต่ต้องแลกมาด้วยความบางนะครับเมจเกมนี้ค่อนข้างจะมีเลือด1 2เนาะนะครับมีน้อยตัวที่มี4นะครับ ไปต่อที่ เด็กโลกนะครับเด็กโลกก็จะมี Challenger ผมแนะนำเป็นตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้จะลด เกาะของฝั่งตรงข้าม2ซึ่งไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมโดน quest โลกอีกแล้วผมก็ต้องเล่นนะครับก็จะต้องเอาชนะให้ได้เหมือนกันใน5ครั้งนะครับ ลบโล่2นะครับแล้วก็มีอีก1ท่านก็เป็น บวก1เลือดนั่นเองนะครับเนี่ยผมจะใช้ตัวนี้เป็น ส่วนใหญ่นะครับบวก1เลือดนะครับเพราะมันน่าจะดีกว่าลบโล่เพราะว่าคนไม่ค่อยเล่นเอาตัวโล่มายืนเท่าไหร่นกเว้นแต่เจอธาตุไฟนะครับเด็กธาตุไฟจะมีตัวหนึ่งที่มีโล่นะครับถ้าสมมุติว่าเราไม่มีเวทเยอะๆเนาะแต่ผมมีวิธีแก้นะวิธีแก้เจอเด็กธาตุไฟนะครับพวกลาวาพวกหมาเนี่ยผมมีวิธีแก้นะครับ ก็ รอติดตามดูในคลิปต่อๆไปนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาครับอยากรู้เรื่องอะไรครับลองคอมเมนต์เข้ามา ยกเว้นเรื่อง ถอดถอนโอนจ่ายแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่ถนัดจริงๆนะครับ ก็เรียนรู้มาจากท่านอื่นเหมือนกันนะฮะแต่ถ้าเรื่องเกมเนี่ย สู้ตายครับ เป็นคนเซียนมากๆกับเกมแนวนี้นะฮะโอเคครับ มา สู่ช่วง เซตของชีวิตนะครับ เซตของชีวิตก็จะมีตัวนี้บวกเกราะนะครับ ก็ แล้วแต่ใครจัดหาประโยชน์จากการบวกเกราะได้ก็จัดครับ ซีก็ยัง ได้ไม่เต็มร้อยสำหรับ deck นี้นะครับ แต่ว่าตัวพิเศษของ deck นี้เลยนะที่แบบว่าเป็น signature เลยนะ คือตัวนี้เลยฮะ monster ทุกตัวเนี่ย จะต้องโจมตีเขาไม่ว่าคุณจะมีเอฟเฟกต์โจมตีตัวหลังก่อน โจมตีตัวเลือดน้อยสุดอะไรก็แล้วแต่คุณต้องฆ่าตัวนี้ตายก่อนมันถึงเอฟเฟกต์นั้นถึงจะทำงานได้นะครับ ส่วนตัวนี้ส่วนใหญ่เขาจะแพ้เวทนั่นเองนะครับ เพราะว่าเกราะ4เนี่ยมันจะสู้เวทไม่ได้เวทมันจะเข้า เลือดเลยนะครับ มันไม่สนเกราะอย่างที่บอกไปนะฮะอ่ะ Challenger ตัวหนึ่งก็คือแม่คราเนี่ย <laughs> ไทยมันแปลให้เป็นแม่ครานะครับ ก็จะบวกเลือด1นะครับ ก็เอฟเฟกต์ไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะก็จะมีบวกเกราะบวกเลือด บวก damage แล้วก็ บวก speed นะครับอ่ะทีนี้มาดูที่ Undead นะครับ Undead นี่คือ deck พิเศษมากสำหรับ C เพราะว่า C ใช้ไต่ rank หนักมาก อันนี้คือไกด์ไว้ก่อนเลยนะ ใครที่ศึกษาก่อนได้ศึกษาเลยครับ แต่ใครที่อยากรอให้ C มาบอกว่า มันต้องจัดยังไงเพื่อให้ไต่ rank สูงๆหรือว่าเก็บ deck ได้ทั้งวันอะไรอย่างงี้นะครับ ก็ คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์มานะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วคอมเมนต์มานะครับ อ่ะ deck นี้ก็จะมีตัวนี้นะครับ ลด พลังโจมตี monster ระยะประชิดซึ่งค่อนข้าง ดีมาก เพราะว่าเราจะลด damage monster ตัวแรกของเขาดีมากๆนะครับอ่ะส่วนตัวอื่นผมไม่ไกด์ต่อนะ อันนี้ลด พลังโจมตี monster ที่โจมตีระยะไกลนะครับ ก็มีประโยชน์อยู่ถ้าเรารู้ว่าเราจะเจอนะครับ ถ้าเรารู้ว่าเราจะเจอตัวตีไกลเยอะๆเราก็เอาตัวนี้ไปนะครับ อ่ะ ทีนี้มันที่มังกรนะครับมังกรก็จะเป็นโล่บวก1นะครับแต่ว่าตัวนี้จะใช้ mana เยอะหน่อยคือใช้4เลยนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่า deck ข้างในมันจะเป็นยังไงผมก็เหมือนมันจะเหมือนกับ deck ชีวิตละมั้งที่ผมเคยกดนะโอเค เมื่อทุกคนเรียนรู้ การ์ดแล้วเรียบร้อยนะครับทีนี้เราเข้าสู่การต่อสู้จริงนะครับผมจะอธิบายการต่อสู้จริงอีกทีหนึ่งนะครับ รายละเอียด quest ของผมวันนี้คือใช้ตัว Earth นะครับซึ่งแม่ง เป็น quest เดียวกันกับ เมื่อวานเลยนะครับ อ่ะเอาให้มันชนะอันนึงให้ทุกคนได้เห็นว่ามันได้ไงเนี่ยอย่างเงี้ยพอเล่นได้ครับ อันนี้พอเล่นได้แต่ว่าต้องยัดเวทนะ ผมบอกเลยว่าต้องยัดเวทและเพราะว่าน่าจะเจอแน่นอนครับอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูว่าตำแหน่งแถว2มันตียังไงนะครับอ่ะอันนี้ตำแหน่ง5ไปก่อนเนาะนะครับตำแหน่งแถว2เดี๋ยวผมขอเลือกก่อนมันจะมีอยู่ตัวนึงที่พอใช้ได้นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ จริงๆตำแหน่งแถว2ก็ไม่ค่อยลงกันหรอกเดี๋ยวผมลงให้ดูว่ามันตีได้จริงไหมนะครับ ต้องเป็นรูปมือเท่านั้นนะครับต้องเป็นรูปมือเท่านั้นนะถึงจะเป็นตำแหน่งแถว2ได้นะครับที่ทำโจมตีได้นะครับส่วนไอ้ รูปนี้ผมเคยบอกแล้วเนาะว่าอยู่ตำแหน่งไหนก็ตีได้นะครับ เดี๋ยวผมเลือกตำแหน่งที่3ก่อนตำแหน่งที่3เป็นตัวนี้นะครับ ก็ตำแหน่งที่4ตัวนี้ คอยดูมานานด้วยนะตอนนี้เหลืออยู่แค่26นะครับผมจะใช้3 2ตัวปิดท้ายนะฮะ ถ้ามานาใช้3 2ตัวปิดท้ายนะครับก็จะผมจะเน้นไปเวทเพราะว่าผมเดาว่าเจอแน่นอนเวทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ก็น่าจะไปคอมโบกับตัวสุดท้ายกอบลินอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวนี้ ทำไมผมถึงเอาตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับเพราะว่ามันเลือด6เนาะเราไปกันเจอตัวสายแอบเหมือนกันครับเพราะว่าตัวสายแอบมันก็จะตีตัวสุดท้ายของเรานั่นเองนะครับ อันนี้แรงผมค่อนข้างสูงนะน่าจะชนะแพ้ ยากๆหน่อยนะครับ ก็น่าจะลงเต็ม6เหมือนกัน นี่ไงมีตัวฮิลด้วยเห็นไหม เนี่ยเราสามารถศึกษาได้นะครับ รับเกาะบวก2ด้วยเห็นไหม ก็เล่นเป็น เขามีเกาะ เห็นไหม นี่คือตัว buff คือ deck เนี้ยมันมีตัว buff เพิ่มนะผมสังเกตนะแต่ว่าเขาไม่มี ตัวเวทนะครับ ปัญหาของเราคือเนี่ยตัวเนี้ยครับ โคตรโคตรโหดเลยตัวนี้คือเป็นตัวอยู่ด้านบนได้โคตรดีผมบอกเลย นะครับเราก็ต้องทำลายเขาก่อน แต่เขามีฮิวไงดูดิแม่งฮิวเป็น10ผมไม่รู้ว่าการ์ดไหนเข้าว่าผมจำไม่ได้ ตี2เราต้องทำลายตัวนี้ให้ได้ครับ อย่างเดียว โอ้โหแต่ผมเสียเวทแล้วหนึ่งจะยากนะแรงผมไม่ได้อัพนะแต่ว่า ก็เจอโหดอยู่ มา ลุ้นครับลุ้นนะ เจอฮิวฮะ ฮิวมาเป็น7นี่ฮะ นี่คือบัฟอย่างเดียวโจมตีเขามีอยู่2ตัวตรงนู้นโอเค ตีเขาตายมาตอนไหนวะเนี่ย โอ้โห เห็นไหมว่าตัวนี้ก็จะตีให้นะครับ น่าจะเทิร์นนี้เขาน่าจะตายแต่ว่าเราก็จะตายเหมือนกันนะเนี่ย แต่เขาไม่มีตัวตีใกล้แล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่ตัวตีไกลแล้วแต่ว่าเขายังมีเกาะปัญหา ทีนี้เราก็สู้กับเกาะเขาครับ ตี2หายครับ เนี่ยกว่ามันจะตายเซตนี้ก็ดีนะนี่ผมพยายามจำเซตเขาเหมือนกันนะเซตนี้ก็ดี นี่เขาตีไม่ได้นะครับมีแค่ตีได้แค่ตัวนู้นตัวเดียว นี่ครับ ทีนี้ตัวที่2เราก็จะขึ้นไป ครับ เกาะหมดนี่คือลุ้นได้เลยนะ ป้า มาแล้ว โอเคเกาะหมดเหมือนกันครับเอตีเข้า1เอาเกียร์ล้วงครับเรียบร้อยครับ เกาะหายหมดนะ buff ก็จะหายไปนะครับสำหรับตัวที่เป็น buff นะฮะ ป้าก็หิวครับ เป็น4ไม่โดน2คือถ้าเราเคลียร์ตัวนี้ได้ไวมันก็จะจบครับ ป้าก็จะฮิวมาเป็น10เกลียดสุดๆอ่ะมาลุ้นกันครับ อันนี้ทรงๆนะ50-50ป้าก็จะฮิวมาเป็น2คือเราจะโดน damage แน่ๆคือทีละ2อ่ะ นี่น่าจะหมด ทีนี้เขาไม่มีตัวตีเราแล้วครับมีแต่ฮิว เขาตีเราไม่ได้แล้วนะครับอย่างที่ผมบอกไปคือสายโจมตีไกลนะครับมายืนตำแหน่งหนึ่งจะตีไม่ได้นะแต่เขาฮิวได้แค่นั้นเอง คือเราจะตีฟรีอยู่เงี้ย แล้วตัวนี้เลือด7ด้วยเอาเดี๋ยว จริงๆถามว่ารู้ผลไหมมันรู้ผลนะ <laughs> เดี๋ยวผมก็จะตีทีละ3ครับ ถ้าไม่พลาดเนาะก็จะตีทีละ3เขาก็จะฮิวกลับมาทีละ2นะครับก็เนี่ยก็จะตายก็จะเหลือคุณป้าละป้าตัวเดียว นะเรียบร้อยครับ เหลือคุณป้าคนเดียว เซตนี้โหดนะเอาจริงๆแต่ว่า เขาข้อผิดพลาดเขาคือเขาตัวตีไกลเยอะไปนะครับเขาไม่มีตัวตีใกล้เหลือไว้เลยครับแล้วก็ไม่มีล้วงด้วยเนาะก็จะยากนิดนึงนะครับ ป้าอยากฮิวเท่าไหร่ป้าฮิวเลยอะ ยังไงผมก็ชนะแล้วป้า ฮิวฮิวฮิวมาเป็น3ครับพอดีเป๊ะนะครับ เมท2เข้าไปครับแล้วก็ตามด้วยขวาน1นะ เรียบร้อยครับ เนี่ยถ้า mana เยอะๆครับต้องคิดให้ดียิ่ง mana น้อยยิ่งคิดดีกว่าด้วยเพราะว่ามันเล่นยากกว่าเดิมนะครับ ทีนี้บวกเห็นไหมผมบวกเงินทีหนึ่ง 1.1 แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ไอ้นี่นะเพราะว่าผมน่าจะต้องเช่าการ์ดมั้งเพราะว่า power ผมไม่มีนะครับน่าจะต้องเช่าการ์ดนะฮะ ตอนนี้ผมก็มี153ละจากวันที่อัดคลิป เมื่อ2วันที่แล้วที่อัดคลิปลงนะครับก็มี60ตอนนี้ก็มี153นะครับ ก็ทีนี้หลังจากนี้ไปก็ลุ้นแค่กล่องเดียวแล้วครับเพราะว่าเพิ่มกล่องไม่ได้นะครับเพิ่มกล่องใช้ทีละ750นะครับ ก็น่าจะไม่ลงทุนขนาดนั้นนะฮะ โอเคครับทุกคนก็แนะนำการเล่นสำหรับมือใหม่นะครับไม่ว่าจะมือใหม่หรือว่าคนแรงน้อยหรือใครที่ยังเล่นเกมนี้ไม่เป็นนะครับ ก็น่าจะเล่นเป็นแล้วนะครับเพราะว่าผมได้อธิบายในส่วนสำคัญในการเล่นไปหมดแล้วนะครับ แต่สำหรับใครที่มองว่าเกมนี้ไม่คุ้มแล้วเพราะว่ามันไม่ได้ซื้อกล่อง quest เพื่อเปิดทีหนึ่ง 5-6 กล่องนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับแต่สำหรับใครที่คิดว่าเล่นเรื่อยๆทำเงินเรื่อยๆได้ก็ ลองเล่นดูนะครับเพราะว่า อนาคตค่าเงินมันน่าจะแตะ1บาทเราแล้วนะครับ ตอนนี้มันยังไม่แตะ1บาทนะ มันจะประมาณ 0.25 นะครับ แต่ถ้าอนาคตมันแตะ1บาทเมื่อไหร่นะครับ ผมบอกเลยว่าเนี่ยนี่ก็153บาทแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ ท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาว่าอยากดูอะไรต่อนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็ยังเป็นเกมที่สายฟรียังเล่นได้อยู่นะครับ แต่ก็ไม่เดือดร้อนแล้วด้วยเพราะมันไม่ต้องเติมของ quest แล้วนะครับย้ำกันทีไม่ต้องเติมของ quest แล้วเพราะว่าเครดิตซื้อไม่ได้นะครับ อ่ะเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปแล้วกันนะครับผม แล้วสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีนะครับ